รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนในการใช้ชีวิต มหัศจรรย์สร้างได้ ขอแค่คุณเชื่อ
Modern 9 TV ร่วมกับ มูลนิธิ Miracle of Life เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด เสนอ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อ ชุดอโรคาไลฟ์ค่ะ อยู่กับลิซ่าลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยนะคะ รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจและก็รักในสุขภาพค่ะ เรามีทั้งเคล็ดลับสุขภาพนะคะ ซึ่งเป็นช่วงแรกของรายการ แล้วก็ยังมีผู้มาแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะ ในปัญหาสุขภาพด้านต่างๆ ว่าเขามีวิธีในการสร้างกำลังใจ หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไร เพื่อจะกลับมามีสุขภาพที่ดีได้อีกครั้งนะคะ และปิดท้ายค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคประจำสัปดาห์ตั้งแต่สาเหตุนะคะ แนวทางการป้องกันและก็วิธีการรักษาที่ถูกต้องด้วยค่ะได้เวลาช่วงแรกของรายการแล้วค่ะนั่นก็คือช่วงเคล็ดลับสุขภาพ วันนี้ลิซ่าขอนำเสนอเรื่องราวของอาหารสำหรับผู้สูงอายุค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ หรือว่าเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยเราก็จะต้องการปริมาณอาหารที่ลดน้อยลงกว่าเมื่อตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวค่ะ แต่ว่าเราก็ยังต้องการโภชนาการหรือว่าสารอาหารที่สำคัญนะคะ ที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ผู้สูงอายุเองก็ควรที่จะเลือกทานอาหารที่มีเนื้อสัตว์ให้น้อยลงนะคะ หันมาทานผักผลไม้แทนค่ะ เพื่อสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับตัวเองค่ะ วันนี้นะคะรายการของเราก็เลยนำเสนอเมนูสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพ เมนูที่ลิซ่าอยากจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือน้ำพริกปลาทูนั่นเองค่ะ น้ำพริกเป็นอาหารไทยดั้งเดิมนะคะ ที่คนไทยทุกภาคทุกครัวเรือนรู้จักและนิยมทานกันมากค่ะ น้ำพริกปลาทูเป็นอาหารพื้นบ้านที่มีคุณประโยชน์คุณค่าทางอาหารมากมายนะคะ ยิ่งถ้าทานกับผักหลายชนิดด้วยจะดีมากเลยค่ะ ทานแล้วไม่อ้วน เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ และยังช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาว ประโยชน์ของน้ำพริกปลาทูมีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ปลาทูมีสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีน ไขมัน รวมทั้งมีแร่ธาตุอย่างแคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน B และไนอาซินค่ะ เนื้อปลาทูมีโอเมก้า 3 ช่วยบำรุงหลอดเลือด ลดคอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์รวมทั้งยังมีวิตามิน B1 B2 ซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงประสาทและสมองค่ะ มีวิตามินดีซึ่งสำคัญต่อสุขภาพของกระดูกและมีสารไอโอดีนสูงเช่นเดียวกับอาหารทะเลชนิดอื่นๆค่ะ พริก มีสารแคปไซซินซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการป้องกันความชราและยังมีเบต้าแคโรทีนและวิตามินซีสูงช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะกระเทียมมีวิตามิน B1 และวิตามิน B2 วิตามินซีและสารอาหารอัลลีอินที่ช่วยไม่ให้โลหิตจับตัวเป็นลิ่มและอัลลิซินมีสรรพคุณต้านมะเร็งการปรุงกระเทียมด้วยการบดหรือสับโดยไม่ผ่านความร้อนจะทำให้สารอะลิซินทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะดังนั้นการตำกระเทียมในน้ำพริกกะปิจึงรักษาคุณค่าทางอาหารได้อย่างเต็มที่ในแต่ละวันเราควรกินกระเทียม 3-5 กลีบค่ะ ผัก มีวิตามินแร่ธาตุหลากหลายชนิดที่เป็นประโยชน์กับกลไกต่างๆในร่างกายและคุณสมบัติของการเป็นแหล่งใยอาหารเป็นสารอาหารที่ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลและไขมันช่วยให้ระบบย่อยระบบการขับถ่ายทำงานเป็นปกติค่ะ เมนูนี้จึงเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์มีสารอาหารครบ 5 หมู่เมื่อรับประทานร่วมกับข้าวข้อควรระวังก็คืออย่าทำให้รสจัดมากเกินไปค่ะเช่นเค็มจัดเปรี้ยวจัดหรือเผ็ดจัดเกินไปเพราะว่าจะไม่เป็นผลดีต่อระบบลำไส้และกระเพาะอาหารค่ะนอกจากนี้รสเค็มจัดก็จะมีผลต่อการเพิ่มความดันโลหิตดังนั้นใครที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่นะคะก็ควรที่จะระวังในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะดังนั้นเมนูนี้จึงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากๆเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะเมนูอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยค่ะก็อย่าลืมดูแลผู้สูงอายุในบ้านคุณด้วยนะคะจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อายุยืนยาวนั่นเองค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะเพราะว่าเราจะไปรับฟังเรื่องราวนะคะของผู้ป่วยซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงเลยค่ะเขาป่วยเป็นโรคเกาต์ค่ะคุณผู้ชมโรคนี้นะคะนอกจากเจ็บปวดทรมานโดยเฉพาะตามข้อเท้าแล้วเนี่ยถ้าเกิดเครียดนะคะก็ยิ่งทำให้อาการเนี่ยหนักกว่าเดิมขึ้นไปอีกแต่ว่าผู้ป่วยรายนี้เขาจะมีวิธีการลดความเครียดนะคะเพื่อทำให้กลับมามีอาการที่ดีขึ้นได้อย่างไรต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ช่วงกุญแจสุขภาพ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอนไซม์วันนี้ผมมีความรู้เกี่ยวกับเอนไซม์ในการบำบัดสุขภาพร่างกายและจิตใจมาฝากครับ แต่ก่อนอื่น เราไปฟังคำถามจากท่านผู้ชมกันก่อนนะครับว่า มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเอนไซม์กันบ้าง
พอดีว่ามีญาติเป็นนิ่วอะค่ะ ชอบบ่นบ่อยๆ เวลาปัสสาวะจะปวดมาก ปัสสาวะขัด แล้วก็มีเลือดปนออกมาด้วย อยากทราบว่าเอนไซม์บรรเทาได้ไหมคะ
เอนไซม์ช่วยได้แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับโรคนี้กันก่อนเลยครับ โรคนิ่วสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัย และพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงถึง 3 เท่าเลยนะครับ จากสถิติมักจะพบในประเทศเขตร้อนมากกว่าเขตหนาว ซึ่งโรคนิ่วที่พบบ่อยในประเทศไทยก็คือ นิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากการบริโภคอาหารมีคาร์โบไฮเดรตสูง แต่ไขมันต่ำ อย่างเช่นข้าวเหนียวเป็นต้นครับ การบริโภคอาหารที่มีไขมันต่ำนี้ นักวิจัยก็ได้ค้นพบว่าผู้ป่วยนิ่วจะมีปริมาณสารซิเตรตในปัสสาวะต่ำกว่าคนปกติ ซึ่งสารซิเตรตคือสารยับยั้งนิ่วในปัสสาวะครับ โดยสารนี้จะทำหน้าที่เข้าจับกับแคลเซียมไว้ไม่ให้ตกตะกอนเป็นก้อนนิ่ว นั่นก็คือปัสสาวะของใครมีสารซิเตรตน้อย ก็จะมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคนิ่วนั่นเองครับ ก้อนนิ่วคือก้อนหินเล็กๆ ซึ่งเกิดจากการจับตัวกันเป็นผลึก ตกเป็นตะกอนอยู่ในน้ำปัสสาวะที่มีความเข้มข้นสูง รวมตัวกันเป็นก้อนนิ่วเกิดขึ้นในไต จากนั้นจะเคลื่อนที่หลุดออกมาที่ท่อไต และลงไปที่กระเพาะปัสสาวะ หากปล่อยไว้นานขนาดของนิ่วก็จะโตขึ้น อาการของโรคนิ่วขึ้นอยู่กับขนาดของก้อนนิ่ว ตำแหน่งของการอุดตัน ซึ่งอาการต่างๆที่ตามมาก็คือ ปวดท้อง เป็นไข้ คลื่นไส้ อาเจียน บางรายหน้ามืดใจสั่น แล้วเอนไซม์ช่วยได้อย่างไร เอนไซม์นั้นมีคุณสมบัติช่วยย่อยอยู่แล้วครับ เมื่อเติมเอนไซม์เข้าไปในร่างกาย ก็จะเข้าไปช่วยย่อยก้อนหินปูน และแคลเซียมให้สลายไป รวมถึงช่วยให้คอเลสเตอรอลที่อุดตันหลุดออกมานอกร่างกายทางปัสสาวะ และทางผิวหนังครับ ส่วนการป้องกันโรคนิ่วนั้นทำได้ง่ายๆ คือเริ่มจากการดื่มน้ำให้มากกว่าวันละ 8 แก้ว การดื่มน้ำมะนาววันละแก้ว จะเพิ่มระดับสารซิเตรตป้องกันนิ่วที่เกิดจากเกลือแคลเซียมได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญควรทานอาหารที่มีประโยชน์ และหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ เท่านี้ก็จะห่างไกลจากโรคภัยต่างๆแล้วนะครับ ทุกคำถามที่คุณสงสัย ให้มิสเตอร์เอนไซม์ไขคำตอบให้คุณนะครับ
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Miracle of Life เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
กลับเข้าสู่รายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ค่ะ ช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราจะมารับฟังประสบการณ์ตรงจากผู้ป่วยในโรคต่างๆ ซึ่งวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของโรคเกาต์ค่ะไปติดตามกันเลยกับผู้ป่วยโรคนี้นะคะนั่นก็คือคุณบุญภพค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์ และโรคที่เขาต้องเผชิญอยู่นั้น รุนแรงถึงขั้นเดินไม่ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
บุญภพครับ
อายุ
67 ปี
67 ปีแล้วทำอาชีพอะไรคะ
ครับ ทำสวนยาง
ทำสวนยาง
ครับ
เป็นหนักไหมคะคุณลุง
มันพูนออก ตามข้อตามอะไรนะตามเข่าตามอะไรนะครับเป็นเริ่มเป็นสัก6 ปีมานะ
6 ปี
ครับ
นานเหมือนกันนะ
ครับได้3 ปีมันปูดขึ้นมา
ไม่ฟัง
มันปูดมันก็ บวมขึ้นมาเลยนี่บวมขึ้นมาเลยกดไปแล้วก็เด้งขึ้นมาครับ
อืม
เหมือนกับผึ้งต่อยอะไรต่อยนะปวดแล้วมากลางคืนก็นอนซาหมดมือซาหมดเลย ครับตอนปวดก็ แล้วนั่งเวลานั่งนี่ เราแบบนั่งพับเพียบนะขัดสมาธินะครับมัน
ใช่ไหมอ๋อ
เอ็นนี่มันแข็งหมดแล้วครับตึงหมด
อืม เดินสะดวกไหมคะช่วงนั้น
เดินก็ ทุลักทุเลครับ
อาการที่คุณบุญพบได้เผชิญอยู่นั้นได้สร้างความทุกข์ใจเป็นอย่างมากเพราะความผิดปกติของร่างกายได้เพิ่มความเจ็บปวดแก่คุณบุญพบมากขึ้นทุกวันทำให้คุณบุญพบตัดสินใจพบคุณหมอส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันต่อเลยค่ะ
หมอก็บอกว่าเป็นโรคเกาต์ห้ามกินอะไรกินไก่กินอะไรพวกนี้
สัตว์ปีกทั้งหลาย
ครับสัตว์ปีกทั้งหลายเครื่องในอะไรเงี้ย
หนักถึงขนาดไหนคะคุณลุง
มันเดินไม่ได้ปวดโอ้หมอเอายาให้แค่นี้แค่นี้
เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
เมื่อคุณบุญพบได้ทราบว่าตัวเองป่วยเป็นโรคเกาต์ทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการทานอาหารในชีวิตประจำวันเราไปชมกันนะคะว่าหลังจากที่ไปพบคุณหมอแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรและโรคนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณบุญพบอย่างไรบ้างไปชมกันต่อเลยค่ะ
แล้วมันส่งผลกับการทำงานเรามั่งไหมคะ
ก็มีผลเนี่ยเวลาเราก็ไม่ได้ทำงานเนี่ยเวลาปวด เราก็หยุด
เวลาปวดคือทำไม่ไหวเลย
ไม่ไหวหยุดนะฮะ
หยุดเลยใช่ไหมคะ
ครับ เดินจะเดินไปไกลๆไม่ได้ฮะ
แต่ลำบากใช่ไหม
ครับลำบากครับ
ที่บอกว่ามีเนื้อปูดขึ้นมามีปูดขึ้นมาช่วงข้อมือแล้วมีช่วงไหนอีกไหมคะ
ข้อมือทั้งสองข้างแล้วก็เข่าทั้งสองข้างนอนกลางคืนนี่ซาหมดเลย
นิ้ว ทรมานไหมคุณลุง
โอ้ทรมานมาก
ทรมานมาก
เกานี่ทรมานมากเลย
อาการของโรคนี้ได้ส่งผลกระทบกับคุณบุญพบเป็นอย่างมากทำให้คุณบุญพบต้องหันมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์งดทานอาหารที่ทำให้เกิดอาการกำเริบรับประทานผักและผลไม้มากขึ้นอาการของคุณบุญพบจะเป็นอย่างไรต่อไปไปชมกันเลยค่ะ
ก็ไม่ปวดมันก็ยุบไปเลย
ไม่ได้ผ่าตัดใช่ไหมคะที่เห็นเรายุบที่แขนที่ข้อมือกับที่หัวเข่าที่ยุบไป
ไม่ได้ผ่า ครับครับ
ไม่ได้ผ่าตัด
ไม่ได้ผ่าตัดครั้งแรกเราก็ ไม่สนใจเรามาทำงานเนาะเรามาอาบน้ำอย่างดูแขนดูอะไรเฮ้ยมันก็ยุบหมดแล้วนี่เนาะ
แล้วหัวเข่าอะค่ะ
เขาก็ยุบแล้วตอนนี้ยุบหมด
ค่อยๆยุบไปเหมือนกัน
ครับเขาก็ยุบครับ
แล้วอาการทำงานของคุณลุงเป็นยังไงบ้างตอนนี้
โอ้ทำงานเก่งตอนนี้ทำงานดีมากเลยขึ้นเขาขึ้นอะไรขึ้นได้หมดเลยตอนนี้ไม่ต้องไม่ใช้ไม่เท้าแล้วขึ้นเหมือนกับคนหนุ่มๆอ่ะคนหนุ่มๆยังสู้เราไม่ได้อ่ะ
อืม
ตอนนี้นะขึ้นดอยนะ
ทางรายการขอแสดงความยินดีกับคุณบุญพบด้วยนะคะนี่เป็นเพราะการเอาใจใส่ดูแลรักษาสุขภาพของคุณบุญพบจึงทำให้คุณบุญพบกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้งหวังว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราคงจะหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพมากขึ้นแค่นี้คุณผู้ชมก็จะห่างจากโรคร้ายแล้วค่ะมหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังป่วยเป็นโรคเดียวกันกับคุณบุญภพเนี่ยก็คงจะมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคนี้มากขึ้นยังไงรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณบุญภพด้วยนะคะขอให้อาการนั้นดีขึ้นในเร็ววันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอบ้างค่ะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาให้ความรู้วิธีป้องกันและก็รักษาอย่างถูกวิธีสำหรับโรคเกาต์ค่ะ
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด อินโดมี่มีโกเร็ง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเราจะมาพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้แล้วก็เทคนิคในการดูแลสุขภาพด้วยตัวคุณเองสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกาต์ค่ะขอต้อนรับดร.นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การแพทย์บูรณาการและที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งวันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องโรคเกาต์นะคะคุณหมอจริงๆแล้วโรคเกาต์เนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างคะ
ครับ ครับโรคเกาต์เนี่ยนะครับเกิดจากสารอาหารชนิดหนึ่งเราเรียกว่ากรดยูริกสูงเกินไป
ค่ะ
โดยปกตินะครับถ้ากรดยูริกสูงมากเนี่ยมันจะเริ่มไปสะสมที่ข้อเป็นอันดับแรกเลย แล้วที่น่าสนใจมากมันไปที่
ค่ะ
ข้อเท้าก่อน
โอ้ส่วนใหญ่ไปที่ข้อเท้า
นะครับ ครับตรง
ค่ะ
หัวแม่โป้งนะครับเจอบ่อยมากเลย
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเวลามันไปสะสมนะครับ มันจะก่อให้เกิดอาการปวดรุนแรง เพราะว่ากรดยูริกเนี่ย มันจะไปเรียกเอาเม็ดเลือดขาว มาทำลายข้อ
ค่ะ
อาการปวดได้รุนแรงมากครับคนส่วนใหญ่ทนไม่ค่อยได้ ก็ต้องใช้ยาแรงๆถึงจะหายปวดได้
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งถ้าเป็นนานๆนะครับมันจะเริ่มไปสะสมที่ไต หลายคนก็อาจจะมีอาการเป็นนิ่วในไตตามมาด้วยครับ
ค่ะ
แต่ตัวที่สำคัญให้ตรงคำถามนิดนึงก็คือเกิดจากการที่กรดยูริกในร่างกายมีมากเกินไป
ค่ะเห็นแล้วคุยกันนอกรอบล่ะคุณผู้ชมคะคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วโรคนี้เกิดขึ้นกับ คุณป๋าป๋า
คุณผู้ชาย
อาเซียทั้งหลายเหรอคะทำไมนะคะทำไมถึงกลุ่มคนเหล่านี้ถึงมีกรดยูริกมากคุณหมอ
แต่ ครับ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่เป็นสุภาพสตรีก็ดีใจนิดนึงเพราะโรคนี้เป็นปัญหาของผู้ชายมากกว่าผู้หญิงหลายเท่าตัวทีเดียว
ค่ะ
อาจจะถึงว่า20 ต่อ 1ก็ว่าได้ เพราะว่ากรรมพันธุ์เนี่ยมันแอบแฝงกับโครโมโซมที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ค่ะ
ในด้านนี้เองเนี่ยนะครับ พยาธิสภาพเนี่ยมักจะเกิดจากการที่ร่างกายไม่สามารถจะกระจัดกรดยูริกได้ พอคนเหล่านี้นะครับรับประทานอาหารที่มีกรดยูริกสูง ก็จะทำให้มีการสะสมของกรดยูริกตามข้อตามไตตามที่พูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญมากที่สุดก็คือการรับประทานอาหารเพราะฉะนั้นพวกที่อยู่ดีกินดีอ้วนนะครับ
ค่ะ
จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคเกาต์มากขึ้น
ค่ะ
มีความสัมพันธ์ชัดเจนนะครับคนผอมไม่ค่อยเป็นโรคเกาต์ คนอ้วนเนี่ยชัดเจน
อย่างนี้ผู้ชายที่มีอันจะกินอยู่ดีกินดีชอบทานอาหารเยอะๆค่ะ
ครับ แล้วก็ ที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งสำหรับท่านสุภาพบุรุษที่ชอบดื่มเบียร์
อื
หรือแอลกอฮอล์
มค่ะ
พวกเบียร์กับแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับจะยับยั้ง การหลั่งของกรดยูริกทางเข้าสู่ปัสสาวะ มันก็เลยทำให้ยูริกคั่งมากกว่าเดิม
ค่ะเพราะฉะนั้นกรดยูริกนี่คือตัวร้ายเลยใช่ไหมคะที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เป็นโรคเกาต์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นี่คุณหมอได้บอกแล้วว่าโอเคมีในเบียร์นะคะในอาหารที่คนชอบทานมีอันจะกินเนี่ยนะคะนอกจากนั้นแล้วมีในอาหารประเภทไหนคะคุณหมอ
โอเคครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากรดยูริก เป็นสารที่เปลี่ยนสภาพมาจากสารชนิดหนึ่งเราเรียกว่าเพียวรีนนะครับคราวนี้เพียวรีนเนี่ยมักจะอยู่ในเครื่องในสัตว์ปีกนะครับหอยบางชนิดรวมทั้งหอยนางรมและหอยแมงภู่เนี่ยมีกรดยูริกสูงมาก
ค่ะ
อันที่น่าสนใจอย่างก็คือคนที่ชอบรับประทานยอดผักอ่อนทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีกรดยูริกสูงด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นด้านนี้เองถ้าเราเข้าใจเรารู้ว่าเราเป็นก็ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้
อืม
คราวนี้ถ้าเราทำไม่ได้นะครับในทางการแพทย์
ค่ะ
เขาก็จะมียาชนิดหนึ่งนะครับชื่อสามัญชื่ออะโลพิรินอล ซึ่งจะช่วยขัดขวางการสร้างกรดยูริก
ค่ะ
ผมมีคนไข้หลายท่านเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีอันตรายร้ายแรงจากโรคเกาต์แล้วครับแต่บังเอิญต้องไปกินยาแก้ปวดในต่อเนื่อง ผลก็คือทำให้ไตพังก็มี
โอ้
เป็นผลแทรกซ้อนจากผลข้างเคียงของยาแก้ปวดที่แรง
ค่ะ
เพราะทางที่ดีที่สุดต้องพยายามควบคุมกรดยูริกให้ต่ำนะครับวิธีการที่แนะนำไปแล้วนอกจากหลีกเลี่ยงสารอาหารที่มีกรดยูริกสูงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องลดความอ้วน
แล้วความอ้วนด้วย
ยุติการดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์
ค่ะ
กับเหล้า
อืม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งต้องดื่มน้ำเยอะๆครับ
ค่ะ
ทำไมเพราะน้ำเนี่ยจะช่วยขับถ่ายนำเอากรดยูริกออกทางปัสสาวะให้มากขึ้น
นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่น่าสนใจมากนะคะคุณผู้ชมคะนี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการเราอยู่ค่ะคุณหมออาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายที่คุณหมอบอกเลยสงสัยจะเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะตรวจมันมีวิธีการตรวจยังไงที่บอกได้ว่าเราเป็นหรือว่าเราไม่เป็นนะคะ
ครับค่าหนึ่งที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่มีอาการปวดข้อโดยเฉพาะข้อเล็กๆในบริเวณข้อเท้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้นึกถึงการตรวจกรดยูริกในเลือด
ค่ะ
ซึ่งวิธีการตรวจก็ง่ายครับแล้วก็ถ้าค่านี้เกินกว่า7ก็มักจะแสดงถึงความเสี่ยงในการเกิดโรคเกาต์ แล้วก็ถ้าเกินกว่า9เนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะทำให้เกิดการอักเสบด้วยส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตราบใดก็แล้วแต่ถ้าเป็นโรคเกาต์เราก็หมั่นวัดกรดยูริกไม่ต้องบ่อยนะครับสัก 6 เดือนครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับหรือถ้ามีอาการบ่อยๆก็อาจจะทุก3เดือน
ค่ะ
ถ้าเราสามารถปรับกรดยูริกได้ต่ำกว่า7นะครับก็จะช่วยได้เลย
อืม
คราวนี้เราก็ต้องเริ่มเข้าใจเจาะลึกมากขึ้นเพราะเราจะพอมีเวลา
ค่ะ
กรดยูริกเนี่ย มันจะเป็นกรด เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ บริโภคส่วนประกอบของโซเดียมไบคาร์บอเนต ซึ่งชาวบ้านอาจจะเรียกว่าโซดาไฟนะครับมากขึ้นเนี่ยหรือรับประทานน้ำที่เป็นด่าง
ค่ะ
จะช่วยทำให้กรดยูริกถูกขับถ่ายได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ที่น่าสนใจมากซึ่งมีการวิจัยเมื่อไม่นานมาเอง
ค่ะ
พบว่าวิตามินซี ที่รู้จักกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
สามารถช่วยให้คนไข้ที่เป็นโรคเกาต์อาการดีขึ้นเองได้
อ๋องั้นก็หมั่นทานวิตามินซีเสริมด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ช่วยได้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะคุณหมอย้ำอยู่เสมอเลยนะคะว่าจริงๆแล้วคนที่จะดูแลสุขภาพเราได้ดีที่สุดไม่ใช่คุณหมอแต่เป็นตัวเราเองใช่ไหมคะที่ควรจะเป็นคุณหมอจะมากกว่า
ถูกครับ
นอกจากคุณหมอทางโรงพยาบาลจะดูแลรักษาเราแล้วเนี่ยจากนี้ต่อไปใครที่ป่วยแล้วตอนนี้ฟังคุณหมอเริ่มมีความหวังและอยากจะให้เกิดความมหัศจรรย์กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมได้คุณหมอมีอะไรที่จะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
หลีกเลี่ยงพวก อาหารที่มีกรดยูริกสูง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดื่มน้ำมากๆเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยได้
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็เป็นเทคนิคนะคะที่คุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้กับตัวคุณเองได้ทั้งเพื่อการป้องกันการเกิดโรคนี้แล้วก็สำหรับใครที่เป็นโรคนี้แล้วด้วยนะคะคุณก็จะสามารถใช้ชีวิตได้นะคะเรียกว่าอย่างเป็นปกติมากที่สุดแล้วก็ลดอาการเจ็บปวดหรือว่าอาการรุนแรงที่จะต้องไปพบคุณหมอนะคะคือคุณสามารถทำเองได้ที่บ้านอย่างที่คุณหมอบอกนั่นเองเริ่มต้นที่ตัวเรานี่แหละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะดร.นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การแพทย์บูรณาการแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงด้วยถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพิ่มเติมนะคะอยากจะรู้อะไรก็สอบถามมาทางรายการของเราได้เช่นเดียวกัน
ได้ครับยินดีครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการแล้วนะคะหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะเต็มอิ่มกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพที่เรานำมาฝากกันนะคะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะทุกวันศุกร์เวลา 16:30 น.ทาง Modern 9 TV นะคะวันนี้ลิซ่า ลิซาเบธ แซดเลอร์ ลีนานุชัยลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะคะว่ามหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อค่ะสวัสดีค่ะ